สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับ คลิปนี้เรามาดู isuzu dragon eye กระบะแคป สองจุดแปด SLX รถปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก นะครับ เครื่องยนต์ สองพันแปดร้อย ซีซี นะครับ เครื่องดีขับสนุก เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดาครับ เขาเลื่อนทุกเกียร์นะครับ ไม่มีหลุด ภายในสวยสะอาดนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังบวกกำมะหยี่ เป็นเบาะสวยเดิมๆครับ ไม่ขาด แอร์เย็นเครื่องเสียงมีพร้อมฟังนะครับ ระบบไฟหน้าปัดติดครบ กระจกปรับไฟฟ้านะครับ ใช้งานได้ปกติ ล้อแม็กแต่งลายซิ่งครับ ยางดอกหนา ใช้งานได้อีกยาวๆ คันนี้ติดคอกสแตนเลสมาเรียบร้อยนะครับ พร้อมขนของพร้อมหาเงิน รถขับดีครับ ศูนย์ดี สภาพรถสมบูรณ์มากๆครับ แล้วก็สีสวยนะครับคันนี้ ราคาขายอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ท่านใดสนใจรถคันนี้ก็ติดต่อไปตามที่อยู่ด้านล่างคลิปนะครับ ขอบคุณครับ